สวัสดีค่ะทุกคนไม่อยากอยู่บ้าน อี พี นี้นะคะ นุกยังพาทุกคนเที่ยวต่อกันที่เมืองดานังประเทศ vietnam ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเก็บแลนด์มาร์คสำคัญ จุดเช็คอินยอดฮิตของนักท่องเที่ยวกันในเมืองดานังค่ะ สถานที่แรกนะคะ เป็นโบสถ์สีชมพูค่ะ จุดแลนด์มาร์คสำคัญในเมืองดานังที่นักท่องเที่ยวต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกันค่ะ จุดที่สองนะคะ จะเป็นสวนเอเปกค่ะ มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆ เพียบเลยค่ะ ที่พลาดไม่ได้ชายหาดหมีเควค่ะ สถานที่สุดฮิตของชาวดานังค่ะ คืนนี้ก็มาทานซีฟู้ดกันที่ night market ดานังค่ะ มีซีฟู้ดให้เลือกเพียบเลยค่ะ แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะ หอยเชลล์เอยทีเด็ดเลยก็คือกุ้งมังกรค่ะ กุ้งมังกรตัวใหญ่จุกๆไปเลยค่ะ แนะนำนะคะให้พกน้ำจิ้มซีฟู้ดจากไทยมาเพิ่มความแซ่บของเราค่ะ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง เอเปกพาร์คนะคะ ก็จะเป็นโดมๆไว้ให้ถ่ายรูปนะ ก็ไม่ไกลจากตลาดฮานนะ ไม่ไกลจากโบสถ์ชมพู สามารถเดินมาได้นะ ถ้าใครวัยรุ่นหน่อย <laughs> ถ้าขยันเดินนะ เดินได้นะ ไม่ได้ไกลกันมาก ก็จะเป็น นี่ครับ ก็จะเป็นโดมๆอย่างนี้ เป็นรูๆสีขาวๆ ไปครับ ขึ้นไปถ่ายรูปกัน ทุกคนคะ ตอนนี้นุกมาเช็คอินนะคะ อีกโรงแรมหนึ่งนะคะ ชื่อ Golden Rose ดานังค่ะ โรงแรมนี้อยู่ติดทะเลมาก ห่างทะเลแค่ สองร้อย เมตร และที่สำคัญนะคะ ถูกมาก คืนละแค่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทจ้า ฟังไม่ผิดค่ะ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท นอนได้สองคน แล้วก็ไม่มีอาหารเช้านะคะ นุกก็เลยพักที่เนี่ยสองคืน เพราะเห็นว่ามันถูกดี แล้วก็ใกล้ทะเลด้วย เดี๋ยวห้องจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามขึ้นไปดูกันค่ะ แอบลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะราคาถูกเกิน ตอนนี้นะคะ นุกเข้ามาในห้องพักแล้วค่ะ อยากจะบอกว่าวิวดีมากจ้า ห้องพักเรานะคะ เห็นทะเลจ้า แล้วก็เตียงใหญ่มากเหมือนทาง Agoda เขาอัปเกรดห้องให้นุกเนาะ ความจริงอะดูจากสายตานะห้องเนี้ยน่าจะนอนได้สามคน แต่คราวนี้ Agoda เขาบอกเขาอัปเกรดให้ แต่ว่าให้นอนสองคนก็ไม่ค่อยเข้าใจ อ่ะ จะเป็นเตียงคู่อย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นเตียงคู่อันเล็ก อันนี้เป็นเตียงคู่อันใหญ่เนี่ยสามารถนอนได้สองคนเนาะ แล้วจากห้องพักเราจ้า เห็นวิวทะเลนะจ้า นี่มองไปก็คือเจอวิวทะเลเลยจ้า ทั้งสองฝั่งนะคะ เสียดายที่มีตึกตรงกลางเนี่ย มาบดบังวิวไม่งั้นเราจะแบบเห็นวิวทะเลแบบฟูลเลย นี่เป็นวิวทะเลดานัง ใครมาเที่ยวดานังแล้วชอบแบบพักริมทะเลเนาะนุกแนะนำมาก พอมันคืนแค่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ บาททุกคน นอนกันสองคน แล้วความจริงห้องเนี้ยนอนได้สามคนด้วยซ้ำถ้านอนสามคนก็คือร้อยกว่าบาท นอนกันสองคนก็ยังร้อยกว่าบาทอยู่นะคะ นุกนอนกับป้าสองคน ก็เลยนอนที่เนี้ยสองคืน ถูกมากๆ แล้วก็คือเดินไม่ไกลนะ ประมาณสองร้อยเมตร ก็คือถึงทะเลดานังเลยนะ แต่ว่ามันอาจจะไกลจาก night market ตลาดฮานนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าชอบทะเลอะไรเงี้ย สะดวกสบายมากๆค่ะ แนะนำมากๆจ้า สามร้อยเจ็ดสิบ คนละร้อยกว่าบาทถูกเวอร์
ทุกคนเราเดินมาแป๊บเดียวนะถึงทะเลแล้วจ้า ข้างหลังเลย เดินแค่ประมาณห้านาที ไม่เหนื่อยเลยสองร้อยเมตร แล้วนี่เขามีที่อาบน้ำให้ฟรีด้วย ไม่ต้องเหมือนชะอำบ้านเรา
ห้าบาทสิบบาทเดบ้านเรา
ห้าบาทสิบบาท อันนี้คือแบบดูดีที่อาบน้ำให้เต็มเลยอะ
เออนะที่สาวๆอะนะ
เออ ดีอะ วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะ แต่เมื่อวันศุกร์ที่เราผ่านมา เออ ไม่มีคนเลยเงียบมาก แต่วันนี้น่าจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์พอดี ทัวร์เกาหลีลงเยอะมาก เราก็ได้ดูหนุ่มๆอาบน้ำไปด้วยระหว่างทางเดินไปชายหาด
นี่คือห้องน้ำใช่ไหมอ้วนอ่ะ
นี่คือห้องน้ำห้องอาบน้ำว่ะ
เน้นเปลี่ยนเสื้อผ้า
เออห้องเปลี่ยนชุด
เออเปลี่ยนเสื้อผ้า
นี่ สาวๆนี่คือที่อาบน้ำเต็มเลย ดีอ่ะ บ้านเราน่าจะทำอย่างนี้เนาะ เนี่ย
ไม่ได้ห้องเราบ้านเราเสี่ยงเงินหมดเลยอะ
ไม่ได้อันนี้มันฟรี
อ๋อ ที่นี่มันฟรี โอ้โห ให้แพนไปดูวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ
โอ้โห
นี่แล้วจอนจะขึ้นมา คือเขามีที่ล้างเท้าอย่างนี้เว้ย
เออ
ดีว่ะ
ผ่านผ่านน้ำอ่ะ
เออ อันนี้เสีย
อันเนี้ยเสียอันนู้นนะผ่านน้ำ
เออ
ที่คือที่ล้างเท้า
อ๋อนี่ที่ออกกำลังกายริมทะเลเลย
เออ นี่ ดูดิ ที่ออกกำลังกายริมทะเลเลย ของเล่นนะ
เออ ดีอ่ะ ติดทะเลเลย
เออ ดีมากครับ ใครมาก็มาเที่ยวกัน แล้วตรงนี้นะคะ ก็คือมองเห็นเจ้าแม่กวนอิมด้วย เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ที่เราไปไหว้กันมาค่ะ ดีมากเลยครับ
โอ้โห
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ night market นะคะ ดานัง ซันตา night market นะคะ อยู่ทางหัวมังกรเลย
เข้าไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ แล้วคนขับรถก็บอกว่าถ้าเวลาคืนวันเสาร์หรืออาทิตย์นะคะ ก็จะมีมังกรพ่นไฟด้วยตอน
สามลูก
สามทุ่ม มันจะพ่นน้ำแล้วก็พ่นไฟใช่ไหม หรือพ่นไฟอย่างเดียว
พ่นนะ น่าจะพ่นน้ำเป็นซี่อะ
หรอ
แล้วมันมีไฟมันแบบเปลี่ยนไฟในในตรงนั้นอะ
เออ
ไปถ่ายไว้ส่งลิงก์มาด้วย
ใครถ่ายไว้ส่งลิงก์มาให้เราดูค่ะ เราเดินดูแล้วนะ ส่วนมากก็จะมีร้านซีฟู้ดนะ ถูกแพงหรือว่าความสดอะไรเงี้ย เราก็ต้องเลือกดูเอา เพราะว่ามีหลายร้านมากๆค่ะ แล้วก็จะมีพิซซ่า vietnam มีบาร์บีคิวนะที่เยอะๆ มีติ่มซำอยู่หนึ่งร้านนะคะ แล้วก็มีขายไอ้ขนมปังอะ อะไรอะมัดหมี่บ้านหมี่อะไรนะคะ ที่เป็นขนมปังของที่นี่ แล้วก็พวกข้าวโพดปิ้งอะไรอย่างนี้เนาะ ต้องมาลองเลือกดูเอาค่ะ มีหลายร้านนะคะ เลือกแล้วแต่ความชอบของเรา นี่นะคะ อันนี้หนึ่งล้านห้า
แถม
เดี๋ยวเรา อันนี้คือหนึ่งล้านห้าแล้วก็แถมแถม โอเค โอเค ดิสเต็ป โอเคครับ สั่งไปแล้วเขาก็บอกให้เรานั่งรอเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยว แต่ว่าเขาไม่ให้เราไปถ่ายตอนทำตรงใกล้ๆเตานะ เขาบอกให้เรานั่งรอ อันนี้ครับ เหมือนหอยทอดแต่ได้ปลาหมึกเป็นตัวเลย ห้าหมื่นเหรอ
ห้าหมื่นเออห้าหมื่น
อันนี้แหนมเนือง
สิบหมื่นห้า
หมื่นห้าอันละหมื่นห้าเหรอ
เออ
แล้วก็อันนี้อะไรอะ
หมื่นห้าปอเปียะ
เหมือนปอเปี๊ยะทอด
เมื่อวานเรากินอันละเท่าไหร่
ก็นั่นแหละสองอันสามหมื่นเท่ากัน ที่เราหาว่าเหมือนไส้กรอกอ่ะเขาคือแหนมเนือง แต่น้ำจิ้มแลดูสดใสมากเลย
เห็นคนเยอะ
ไม่มีไม่น่าจะมีรสชาติเลยน้ำจิ้ม
ๆเห็นคนเยอะๆเลยซื้อมา
กินหอยทอดปลาหมึกดีฟ้า ปลาหมึกกับ
ย้ายเท่ากูใส่ปากกูหมดอันแล้วบอกพ่อ
ปลาหมึกกับแป้งก็คือแยกกันมากอะ
หมึก
ใช่เขากินด้วยกัน หอยเสียบมะละกอรู้จักเปล่าเป็นเด็กหัวหินเปล่า
เปล่า
อืม มะกอกนะเออมะละกอนะ
ก็เหมือนข้างล่างแต่ว่าข้างบนไม่เลยก็เก็บ อืมอืม จิ้มไหม จิ้มอะไร
ครับหอยเชลล์มาแล้ว เป็นไงข้อมูลใส่ถั่วด้วยบ้านเราไม่มีนะ
ไม่ได้จิ้มเลยใส่ละ
อ่าแสดงว่ามีรสชาติ เอากินพร้อมกันดิ ชนหอยก่อนชนหอยก่อน รีวิวหน่อยค่ะ สดไหม
มันแปลกๆดีวะ แหนมเนือง สดไหม หมูยาง ได้อยู่
ได้อยู่
แต่ว่ามันเปรี้ยวๆเค็มๆอะไรวะน้ำจิ้มเรานี่แหละมั้ง
ไม่ได้สดมากใช่ไหม แต่ก็กินได้อยู่ไม่ได้ถึงกับเสียใช่ไหม โอเค อย่างเงี้ย มาครับ โอ้
ต้องมีช้อนเหรอวะ
กินก่อนค่ะ
ช้อนประยุกต์
มาชิมกันหอยเชลล์ย่างใส่ถั่ว
ลงบ้านปากมั้ง
อร่อยที่ถั่ว
ไม่รู้เรื่องหรอก
อร่อยที่ถั่ว
<laughs> มันมันไม่รู้รสเนาะเออ
ไม่รู้เรื่อง
อืม หอยนางรมมาแล้ว โอเคสิบตัว
ถ่ายดิ
อืม นี่ต้มยำมาแล้ว เขาก็ไป
ต้มยำใจสับปะรดเหรอ
ไปต้มมาก่อนแล้วเขาก็เป็นหม้อไฟมาให้เรา
กระเจี๊ยบไปแกวะ
มีกระเจี๊ยบป่ะ มีกระเจี๊ยบแล้ว
แล้วยิงกับ
ขนมจีน
บางแงว
นี่เป็นขนมจีน
เอามาดิมาใกล้ๆกันดิเดี๋ยวถ่าย ขนม
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
เดี๋ยวไฟก็ไหม้หรอกพี่ป๊อปถือให้เขาดิ
พอแล้วไม่ถ่ายแล้ว
นี่ค่ะหม้อไฟมาคู่กับขนมจีน หน่อยพี่เบียร์ หอยนางรมมันไม่ค่อยสดนะ ต้องมาต้มใหม่
เหรอ
ถามก็ได้ช้อน
Excuse me spoon โอเค
ที่ตักไปเมื่อกี้นี่เป็น
กินไปตัดซึมิ
อ่ะพี่ป๊อปชิมน้ำแล้วบอกสิเป็นไง
ตรงร้านท้ายเลยอ่ะ อ่า ย่าน้ำจิ้มสูตรข้าวหอม
โอ้โหเค็ม เค็มเลยแหละ อะไร
บีบมะนาวดิ
เค็มแล้วคือเค็มเค็มเลยแหละ มันอยู่ที่ทะเลอ่ะ
อ๋อเราต้องบีบใส่ถ้วยเรา
หรือว่าทะเลมันเค็ม
อืมเค็มมัน
เค็ม
เค็มดอกไม้เค็มอะไรก็ไม่รู้
เค็มเลยแหละ เค็มนำเลยแหละ
เออ เป็นเสียงเดียวกันว่าเค็มนะจ๊ะ อีต้ม
อ่ะ
ผม
ต้มยำเขาบอกต้มยำ
และไม่ได้แบบ
นี่ไง เอาน้ำเอาน้ำ
มาชิมต้มยำจ้า
โอ้น้ำไม่เอาหรอก
เราจะชิม
น้ำไม่อร่อย
อ้าว
เฉย
เขาจะบอกว่าไม่อร่อยแล้วก็แปลกๆอ่ะ มันไม่ใช่ต้มยำอ่ะแต่มันก็มีกลิ่น
มันต้มส้มเหรอ
กลิ่นหน่อไม้ดอง
มันไม่ต้มด้วย มันไม่ต้มด้วย
ๆเอาหมึกมันหดหรือไงวะ
เอาหมดกระเจี๊ยบให้แม่เลย
กระเจี๊ยบลองกินที่อะไรน้ำแกงอะไรให้มันอร่อยอ่ะ
ไม่แนะนำให้ต้มยำเลยนะน่าจะแบบย่างทั้งหมด
เอาไปจิ้มซีฟู้ดอีกทีหนึ่งไป
ต้มยำไม่ผ่าน
เอาอันนี้ให้แม่ไปกินกับเรานะ
เติมมาแล้วจ้าโอ้
มันน่าจะใส่สักสองจานจะได้ดูเยอะ
เออ ซ้อนกันมาเลย
พื้นที่มันน้อยหรอวะ
ครบไหมหนึ่งหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว ครบนะครับ
ๆขอถ่ายรูป
แต่ต้องมาดูว่าสดหรือเปล่า
คนละ
อ่า คนละตัว
พอไหมคนละแทบพอไหม
แจกจ่ายกันไป อ๋อ
ไอ้เกี่ยวอะ
สิบ มันได้สิบชิ้น
สิบชิ้น พอไหมเออเกิน
เออ
ชีสเอาชีส
ไหนชีสเนี่ยเหรอ
จ้า
อ่ะ เอาแล้วอันเก่าเธอไม่ทิ้งขยะก่อนแล้ว
เอาวางไว้นี่ก็ได้วางไว้ทับก็ได้
ขยะเราไม่มี
มันก็จะคว่ำ
อืม
มันมัน ได้อยู่นะเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรชีส
ไม่รู้แต่มันมันมันเหมือนข้าวโพดป่ะ
เป็นชีสเป็นชีส
อ่ะชิมเนี่ยชิมเนี่ย
เหรอ
ชีสอ่ะ
อืม
อร่อยอยู่นะ
อันนี้เผ็ดๆให้พอนี่อ่ะ อ่ะพอได้แล้วดีกว่า
พอเอาอะไรไปแล้ว
แม่เนี่ยเผ็ดๆแต่เราว่ามันไม่สดว่ะ
อืมห่วมนะ
อืมลองลองเนื้อลองเนื้อกุ้งยัง
ไม่สด มันมันเละหรือเราไม่เคยกินกุ้งแบบนี้อะเราไม่รู้ว่ะ
อ้าว
เนี่ยมันก็ต้องแน่นเหมือนกัน
เนื้อมันต้องแน่น
แน่นไม่มาก กินได้
ๆกลาง
ได้ อืม ไม่ได้น่าเกลียด
ๆอ่ะ
อ้าวมันจะกรึบกรึบ
เออต้องเด้งๆดิ
เด้งเด้งไง
อันนี้กระเทียม
กระเทียม
อืม เธอไม่กินกระเทียม ใช่ไหม
อืมได้กินได้เอาเถอะ
กระเทียมทั้งนั้นเลย
อ้าว
เออเออไม่เอาเดี๋ยวเราเอาเนี้ยแหละให้จะทายให้เธอชิมก่อน
อุ้ยอันนี้ก็ตัวเล็กนี้แน่นว่ะ
เฮ้ย อ๋อมันแสดงว่าเป็นบางตัว
เนื้อมัน เนื้อมันเด้งขึ้นมาเลยนะ
เอออะ
เนี่ย อันเนี้ยเนื้อแน่นแน่นเลยแหละเอออันนี้ดีเธอลองกิน ถ้าเนื้อแน่นมันจะเด้งเด้งเลย
อืม
ใช่ป่ะอันนี้อันนี้มันไม่สู้ฟัน
อืม อ๋อมันจะเป็นบางตัวนะคะแล้วแต่ความโชคดีของเรา
อ่ะเธอชิมเลย
อืมอันนี้สด
นะ
อันนี้ชิมตัวนี้
เออ อ่ะแล้วเธอชิมอันนี้
ร้อนหน่อยนะ
พี่เอากระดาษเหรอ
อืม
อันนี้
อันเนี้ยไม่สด
อืมอันเนี้ยเด้งเนาะเนื้อมันจะแบบเด้งเด้งเลย
ค่ะ
หรือว่าเป็นเพราะมันใส่ชีสด้วยไม่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เกี่ยวหนูว่าน่าจะแล้วแต่ตัวแบบพอเขาฟรีซมาเขาไม่ใช่แบบกุ้งสดๆไง
เกี่ยวใช่ไหม อืม
มาครับเรามาลองกินมั่ง หน้าอะไรไม่รู้เป็นกระเทียม เขาว่ารสชาติเหมือนกันหมดยกเว้นอันที่เป็นชีส โอ้ยังร้อนอยู่เลย
แต่หน้าชีสดีสุด แต่ว่า
ชีสอร่อยสุดแนะนำ
เออ โอ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่ชอบกินต้มยำ
อืม อันนี้สดแน่นตัวเนี้ย
ดีไหม เออ ถ้าตัวใหญ่เมื่อกี้เนี่ยไม่แน่น
อันนี้ดีอยู่แน่นอยู่
อืมต้องบอกพี่หนุ่ยมาร้านนี้
อืม แนะนำร้านนี้ ดี
แต่อย่าต้มยำ
ร้าน ร้านสุดท้าย
อย่า
เอาต้มยำอย่างเดียว
ร้านสุดท้าย
ร้านสุดท้ายตรงโค้งพอดีนะคะแต่อยากกินต้มยำแนะนำย่างทั้งหมดอร่อยกว่าค่ะ
พอ
ตอนนี้เราก็กินกันอิ่มมากแล้ว แล้วก็ซื้อของกลับอีก ก็มาเดินดูของนะคะ นอกจากของกินก็ยังมีของขายของใช้อีกนะ มาเดินดูกันได้ค่ะ night market ของเยอะจริงๆ แล้วเรื่องราคาก็ต่อรองกันได้บ้างนะคะ มาเถอะค่ะ ของเยอะ กลับที่พักกันดีกว่าครับ